รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไม่ต้องเรียบร้อยเป็นกุลสตรีนะคะ ขอไปแค่ตู้เย็น ทำกับข้าวไปพร้อมกับตุ๊กได้ไหมคะ ตู้เย็นญาณีค่ะ ง่ายมากๆ อร่อยมากโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชิม ตู้เย็นญาณีค่ะ
สนับสนุนโดย เค บี เอส สอง เอ็กซ์ Double Sweet รายการนี้เป็นรายการอาหารทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชิมทุกวัย ผู้ชิมที่มีอายุต่ำกว่า แปดสิบ ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชิม
สวัสดี ปีใหม่แล้วเพราะ สวัสดีค่ะ เห็นไหมคะปีใหม่ยังไม่หยุดเลยค่ะทุกวันพฤหัสเก้าโมงเช้าเนี่ยนะคะต้องมาเปิดตู้เย็นญาณีกันนะคะจะบอกว่าวันนี้นะคะจะบอกว่าแขกรับชิมไม่ได้ต้องเป็นเพื่อนรับชิม มามั่วๆรั่วๆกับเราแต่ว่าอร่อยจริงๆนะต้องบอกว่าดีกรีเธอเนี่ยคือสาว สองพัน ปีค่ะ เดี๋ยวนะนัดไปแล้วเนี่ย สวัสดี ปีใหม่แล้ว พ้องไทยเอาโอ้โหตัว ตัว
สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
อ่าตัว thank you มากเห็นไหมปีใหม่เนี่ยนะจะเชิญใครมาได้ง่ายๆถูกไหม แต่เผอิญคุณนายเขาก็ไม่มีผัวเราก็ไม่มีผัวไง <laughs> ก็เลยก็เลยยังพอว่างกันนิดหนึ่งลูกก็โตกันแล้ว
ใช่ ใช่
ก็เลยเชิญคุณนายเข้ามาได้แหมขอบคุณคุณนายมากสวัสดีปีใหม่ไหนของขวัญฉันนะ
เดี๋ยวฉันให้สิ เดี๋ยวฉันเดี๋ยวก็ให้เราเราเราจะไปให้
เหรอ ฉันฉันเอาตรงแถวที่ฉันเห็นเห็นก่อนเลยได้ไหม
ตอนหน้า จริงเหรอจริงเหรอ
นาฬิกาข้อมืออะไร
สีนี้ไหมอ่ะ
เหรอเออเอา เฮ้ย ของฟรีก็ดีอ่ะชอบ อะไรที่ฟรีนะดีหมดเดี๋ยวทุกคนจะพูดถึงต่ายเนี่ยนะมันมีแต่ความชื่นชมกินอะไรไม่กินอะไรไม่นี่อะไรทำไมหุ่นยังเป๊ะเชะ
กินหมดทุกอย่าง
ถามจริง
จริงๆ
ข้าว
กิน
เส้นส้นบะหมี่
ชอบมากเป็นคนที่ชอบกินก๋วยเตี๋ยวชอบเส้น
กินแป้งเหรอ
ปินทุกอย่างตัวเองกินทุกอย่าง
มันหมูเหมิด
หมด
เฮ้ย
กินหมดทุกอย่างแต่เพียงแต่ว่าเป็นคนที่แบบไม่ได้กินเยอะไงตัวเองสมมติว่า
เออ
ถ้วยเล็กๆเงี้ยที่บ้านจะมีถ้วยของตัวเองอยู่กินถ้วยเล็กๆแค่นี้แล้วก็จะบอกตัวเองว่าพอละอิ่มละ
อ่ะ
จบ
สั่งตัวเองสั่งจิต
ใช่
แล้วต้องใช้ช้อนเล็กด้วยไหมมันจะได้กินแบบได้หลายๆคำ
ไม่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 ช้อนปกติช้อนปกติแค่นั้นแค่นั้นเลยแต่เป็นคนไม่ค่อยทานของหวานเท่าไหร่
อ๋อเหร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 อ และ ลดเลิกหวาน
ใช่ทานได้นิดหน่อยแต่ไม่ทานมาก
คืออยาก
ใช่คือแบบ คำหนึ่งอืมเค้กเจ้านี้เขาอร่อย จบ
ให้พอรู้รสพอหายอยากและอย่างพวกน้ำผลไม้น้ำอะไรเงี้ยเขาบอกน้ำตาลเยอะอะ
ถูกต้องตัวเอง ไม่อะ เราชอบ
ทานไหม
น้ำผลไม้สีดำๆไหม
อ๋อ น้ำผลไม้หมักดองหมักดองนะฮะ
<laughs> ถูกต้อง <laughs> ถูกต้อง
ตอนนี้พี่ต่ายก็ยังงามอยู่นี่พูดจากขนาดเป็นเพื่อนนะคะเป็นผู้หญิงเนี่ยนะยังบอกว่ายังงามเสียอยู่เลย มันต้องมีการออกกำลังกายบ้างละต่ายอย่ามาหลอกฉันเลยว่าโอ้ยกินทุกอย่าง
เออฉันว่าระหว่างฉันกับเธอก็คงจะใกล้เคียงกัน
เฮ้ยฉันน้ำหนักลง
อยู่บ้านเป็นโรคโรคจิตไง
ฉันน้ำหนักลง
ไม่อยู่บ้านเราโรคจิต
ฉันน่ะห้าเอ็ดเป็นห้าเจ็ดเลย
รู้ ถูก
จากห้าเอ็ดเป็นห้าเจ็ดฉันต้องเสื้อกระทุง
<laughs> เพราะเจอกันทีไรคุณนายก็จะพูดคำนี้ตลอด
เออแต่ก็ก็มี
ใช่ใช่มือมือไม่หยุดไงอยู่บ้านเนี่ย
อ่ะ เออเออระหว่างเออเออกินไป
เพราะฉะนั้นจำได้ว่าคุณไปบ้านฉันเนี่ยฉันต้องให้ผ้าคุณผืนหนึ่งอันนี้อันนี้ต้องบอกเลยนะคะท่านผู้ชมคุณญาณีไปบ้านดิฉันเนี่ยนั่งปาร์ตี้กันสนุกสนานในสวนคุณนางก็จะบอกว่าขอผ้าผืนหนึ่ง
ถูก <laughs> เป็นจิต
แก้วตัวเองนะคะแล้วสักพัก
เออเป็นโรคจิตว่ะ
ลามถือแก้วเพื่อนคนอื่นด้วย
เออเออเป็นโรคจิต
อืมเนี่ยก็เหมือนกันงานโรคจิตล้างห้องน้ำก็ต้องล้างเองชอบทำสวนเอง
โรคจิตทั้งคู่ เออเออไม่บางบางทีไปค้างบ้านเพื่อนนะเคยไหมอยู่ในห้องน้ำเพื่อนนานมากออกไปขัดห้องน้ำให้มันอีก
อันนี้เราก็ถือว่าเป็นการออกกำลังกาย ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
เอ้ยกำลังอาบอาบอยู่ ทำไมมุมนี้มันเฮ้ยทำไมไอ้พื้นนี่มันเอาแล้วมันมีเครื่องมือใช่ไหมมาฉันขัดเอง
เออ นี่แหละ แต่เพื่อนชอบนะอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนที่แบบอย่างเงี้ยอยากให้เราไปอยู่ด้วย
เหรอ จริงเหรอจะชวนฉันไม่อยู่เหรอ
เพราะว่ามันรู้ไงเราไปถึงปุ๊บเราทำความสะอาดให้มันหมดเลย
เฮ้ย แก่ๆด้วยกันก็ดีเหมือนกันนะต่ายต่ายกับตุ๊กอยู่ด้วยกันเพราะว่าลูกมันก็มีเมียไปหมดแล้ว
ถูก
ผัวเราก็ไม่มีนะฉันก็ขัดห้องน้ำเธอทำกับข้าวแล้วกันต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะวันนี้คนรอคอยว่าตู้เย็นบ้านคุณต่ายเป็นยังไง
<laughs>
เอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่า ของในตู้เย็นอะไรที่ต่ายขาดไม่ได้
เป็นคนที่ไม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 ่ทานน้ำอัดลมแรงสิ้นนะตัวเองขาดได้คือต้องน้ำเปล่า
เออเหมือนกันแต่แต่บ้านเราต้องมีอ่ะ
โอ้บ้านเรา
เผื่อเผื่อเพื่อนลูกเพื่อนมา
ไม่อะ
ไม่ใส่เลยไม่เอา
ถูกไม่มีต้องเป็นน้ำเปล่าอย่างเดียวถ้าวันไหนจะมีแขกมาปุ๊บเนี่ยถึงจะซื้อมา
อ๋อมาซื้อมาล่อหน่อยล่อ
ใช่ ล่อนอกนั้นจะไม่มีของหวานก็จะไม่มีในตู้เย็น
เออ จริงเหรอ ผลไม้ล่ะ
น้อยมากเป็นคนไม่ค่อยชอบทานผลไม้ ขี้เกียจอะ
เฮ้ยแล้วมัน โทษนะคุณผู้ชมมันสวยได้ไงวะ
<laughs>
เอออะไรมันก็ไม่ชอบเออแล้วแล้วของสดของอะไรต่อมีอะไรทำกับข้าวไหมอ่ะ
ทำนานๆครั้ง ไม่ได้ทำไม่ทำบ่อยๆ
จะบอกคุณผู้ชม ขอการันตีนะคะคือเคยไปปาร์ตี้บ้านนางมาแล้วนะคะนางทำกับข้าวทุกอย่างแล้วบอกว่าวันนี้ตู้เย็นนางไม่ว่างนางไม่ให้เปิดดิฉันจะไปเปิดหม้อต่ายเพ็ญพักไปดูไหมฮะ
สวัสดีค่ะวันนี้อันนี้ร้านของต่ายนะคะเปิดหุ้นๆกับเพื่อนนะคะมีทั้งหมด สี่ห้า คนชื่อร้าน Love Different Cafe นะคะอยู่สุขุมวิทซอยสามสิบเก้าท้ายซอยค่ะจริงๆแล้วเมนูเมนูที่ร้านอาหารที่ร้านเนี่ยเรายังไม่มีอาหารประจำนะคะแต่ที่แน่ๆคือเสาร์อาทิตย์เราจะมีก๋วยเตี๋ยวเรือ แล้วก็บางทีพี่ก็บางอาทิตย์ก็จะทำไข่พะโล้มาบางวันก็จะมีน้ำเงี้ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วันนี้ขอเปิดหม้อไข่พะโล้ของพี่ต่ายหน่อยค่ะ
เชิญเลยค่ะ <laughs> เป็นไงบ้างคะจริงๆแล้วมันก็พี่ว่ามันก็เหมือนแบบว่า ก็แล้วแต่สูตรของของแต่ละคนอ่ะ บางคนเขาก็อาจจะแบบว่าใช้น้ำเอ่อเป็นแบบใสๆชอบแบบใสๆใช้ไข่ไก่บางคนก็จะใช้ไข่นกกระทาอะไรเงี้ยแต่พี่ใช้ไข่เป็ด แล้วก็น้ำจะข้นจะสีจะข้นไม่ไม่ใสเอ่อน้ำมันเนี่ยเวลาเราเคี่ยวใช่ไหมคะพี่ก็จะตักน้ำมันข้างหน้าออกมันก็เลยจะไม่ค่อยมีมันลอยนี่คือหมูสามชั้นถ้าใครชอบกินหมูสามชั้นก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะละลายในปาก <laughs> แล้วก็เอ่อส่วนมากบางคนเขาจะชอบใส่ เอ่อ เต้าหู้ขาวชิ้นใหญ่ๆแต่พี่ก็ยังเป็นเต้าหู้ธรรมดาอยู่เป็นเต้าหู้พวงเพราะว่าเต้าหู้พวงเนี่ยเวลามันเราเคี่ยวแล้วมันอมน้ำที่เราเคี่ยวเนี่ยเวลากัดมาเนี่ยมันจะแตกอยู่ในปากมันจะอร่อยมาก
เป็นไงนะหม้อคุณนายต่าย ไม่ใช่หม้อเล็กๆนะหม้อเบอร์เริ่มเบอร์เฮิมทำไว้แจกเพื่อนเลยบอกว่าไอ้ความความรู้สึกที่มันเหมือนกันคืออะไรไหมพะโล้
หม้อใหญ่ <laughs> ใช่
เราทำสูตรเดียวกัน
สูตรเดียวกัน
นี่สูตรโบราณโบราณเลยนะคือกระเทียมพริกไทยรากผักชีใช่ไหมคุณนาย
ใช่
แล้วก็มาผัด
ใช่
น้ำตาลหอมๆนะคั่ว
ผัดใช่ใช่ต้องเป็นน้ำตาลปี๊บเท่านั้นห้ามเป็นน้ำตาลทราย
อ้อถูก เสร็จแล้วก็ขวบกุกกักกุกกักใช้เวลากี่วันคุณนายอ่ะ
จะกินพรุ่งนี้ใช่ไหมวันนี้ทำ
อ่ะ สองวัน นี่เรื่องจริงนะคุณผู้ชม
มันถึงจะแบบดำ
ถึงบอกว่าอยากจะมาทำสูตรพะโล้ที่เนี่ยแต่ไม่สามารถ
ใช่
เพราะใช้เวลาสองวันถ้าทางไทยรัฐทีวีให้เราสองวันเนี่ย
<laughs> เราก็จะทำให้
เราก็จะยืนทำให้ดูเลยนะคะแต่วันนี้เมนูนี้โบราณโบราณเหมือนกันตายจ๋าเดี๋ยวช่วยกันทำ
<laughs> จ้ะ
เป็นสูตรดั้งเดิมของคุณแม่เดียนเองค่ะเดียนแต่จริตขึ้นมาใช่นะคุณแม่เดียนเองนะคะคือหมูทอดปลาเค็ม
โอ้ยอยากกินมากอยากกินมาก
ปลาเค็มด้วยคุณ
อยากมากเดี๋ยวฉันต้องจำสูตรของคุณไป
เอางี้ดีกว่า ดิฉันแบ่งหน้าที่นะ
ให้ฉันทำอะไร
คุณทอดปลาเค็ม
กินจะได้เต็มตัวเลยฉันใช่ไหม
เดี๋ยวฉันตำถูกเดี๋ยวฉันตำเครื่องแล้วกันเดี๋ยวสักครู่เดียวค่ะ
Do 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 ba ba.